ประวัติวันมาฆบูชา ความหมายของวันมาฆบูชาหมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยมิได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ผู้ได้อภิญญาหก และเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุปคือให้ละความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส ประวัติความเป็นมาของวันมาฆบูชา ส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เก้าเดือน ขณะนั้นเมื่อเสร็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำสุขาตาแล้ว เสด็จประทับที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือนสามในเวลาบ่ายพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า มาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้านับเป็นเหตุอัศจรรย์ ที่มีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาตแยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จาตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงมีความหมายว่าการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือ หนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น สาม พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกองค์ สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆะฤกษ์ หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก และได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาและส่งพระอรหันตสาวกไปจาริกเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆล่วงแล้วได้เก้าเดือนในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆะฤกษ์วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างได้ระลึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิมก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ลัทธินิยมนับถือกันว่าวันนี้เป็นวันศิวาราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ตนได้เลิกลัทธิเดิมหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชาฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้นซึ่งเคยปฏิบัติศิวาราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย มีผู้กล่าวว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระสาวกทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย มาจากในวันเพ็ญเดือนสามตามคติพราหมณ์เป็นวันพิธีศิวาราตรี พระสาวกเหล่านั้นซึ่งเคยนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน จึงได้เปลี่ยนจากการรวมตัวกันทำพิธีชำระบาปตามพิธีพราหมณ์มารวมกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแทน กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชา คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าหรือไม่ก็จัดหาอาหารคาวหวานไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัด ตอนบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา ในตอนกลางคืนจะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถ พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์โดยเจ้าอาวาสจะนำว่านะโมสามจบ จากนั้นกล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนทุกคนว่าตาม จบแล้วเดินเวียนขวาตลอดเวลาให้ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจนครบสามรอบ แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนไปปักบูชาตามที่ทางวัดเตรียมไว้เป็นอันเสร็จพิธี กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะ